Nerd Review
Without it, what am I to be?
The Lord of the Rings The Rings of Power แหม่มันสลับตำแหน่งคำว่าลิงนี่กูงงตอนแรกกูเจอ
ลุ้นอยู่
Power of Ring เนี่ยนะ
The
ครับ
Ring of Power นะครับเป็นผลงานการกำกับของ
ครับ J.A.
J.A.
Bayona
Bayona นะ
คุณไหมคุณไหม
คุ้นๆจากผลงานที่ระทึกจริงๆของ Jurassic Park เอ้ย Jurassic World ภาคที่
Jurassic World
2 นะ หรือว่าชื่อว่า
ครับ
Jurassic World
Fallen Kingdom
Fallen Kingdom นะครับแต่จริงๆเคยทำก่อนอันนี้อีก
เราก็ทำ มีทำ The Orphanage แล้วก็มี Impossible เรื่องราวสึนามิในประเทศไทยเรา
ซึ่งโอเค ถือว่าเป็นผู้กำกับที่ทรงๆ ถือว่าดีทรงถือว่าดีแหละ
ทรงเอางี้ทรงดีแล้วกัน
The Lord of the Ring นะฮะ เป็นซีรีส์ฮะที่สร้างมาจากหนังสือนะฮะ
ครับ
เป็นเรื่องราว
เอางี้
ก่อนเหตุการณ์ใน The Lord of the Ring ของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ย กี่ปีคุณได้โยนอะไรโยนภาระเลยให้คุณ
โยนมาให้ทุกคนด้วยอย่างงี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าไอซีรีส์เนี่ยจะใช้คำว่าเอามาจากหนังสือของ J.R.R. Tolkien ก็ได้ไม่ขนาดนั้นมันจะเป็นการมีคนก็พูดถึงเรื่องราวนี้คล้ายๆแฟนฟิกได้ไหมมันก็อาจจะใช่นะเอางี้ถ้าเกิดว่าโดยในแง่ของ character ตัวละครบางส่วนเนี่ยก็คือมีการหยิบมาจากต้นฉบับของ J.R.R. Tolkien คล้ายๆกันนะเหมือนมีการเขียนโปรไฟล์กันเอาไว้ในแง่ของตัวละครตัวนี้โดยอดีตเป็นคนประมาณไหน character มันประมาณยังไงอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการหยิบโยงจุดนั้นเอามาเล่าแตกยอดออกมาเป็นเรื่องราวประมาณ 1,000 ปีก่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน The Lord of the Rings ภาคแรก The Fellowship of the Ring นั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่ง The Rings of Power นะครับ ไม่ใช่ทีมผู้สร้างจากผู้กำกับ Peter Jackson นะครับที่กำกับไตรภาคอย่าง
อืม
The Lord of the Rings ไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็ The Hobbit ด้วยนะครับ
อืม
อ่ะ เข้ามารีวิวเลยนะ The Rings of Power นะครับเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนดูอย่างเราๆนะ
ครับ
พยายามที่จะประติดประต่อเรื่องราวของ Lord of the Rings Peter Jackson เข้ามาเสมอตลอดการเดินทาง2
ใช่
episode ทำให้เป็นความหงุดหงิดงุนง่าน
อืม ตามนิ้วมือนิ้วตีน
ตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนื่องจากเชื้อรา
คันในร่มผ้ากลากเกลื้อนเชื้อราบนหนังศีรษะ
อุ๊ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้คือระยะเวลาระหว่าง The Lord of the Rings กับของ Peter Jackson เนี่ยกับหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างยาวมาก
อ่าฮะ
มันยาวนานมันห่างนานเกิน
ครับ
ในฐานะที่คนไม่ได้อ่านหนังสืออย่างผมเนี่ยเราก็จะถูกพาไปกับ story ที่เขาอยากจะพาไป
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอีกง่ามมือหนึ่งที่เราพยายามพูดว่าเราพยายามที่จะเชื่อมโยงตัวละครพวกนั้นเนี่ยเข้ากับตัวละครที่เรารู้จักมันเลยกลายเป็นความหงุดหงิดเบาๆ
อือฮึ
ถึงขั้นมากที่จะต้องหยิบ Google ขึ้นมาพิมพ์ว่ามึงเป็นใคร
เขาเรียกว่าอะไรพอสใช่ไหม
หา ใช่เพราะแล้วพยายามหา
เออ
Family Tree
เออ
ดูรินลูกมึงคือใครวะ
เออ
แล้วนานเท่าไหร่กว่ามึงจะมีลูกเป็นกิมลีวะคือหลานมึงคนที่เท่าไหร่วะกว่าจะไปเป็นกิมลีวะคือกูแค่อยากได้ connection นิดๆอ่ะ
เออเออ
แต่คือมึงไม่มี connection ให้กูเลยมึงไกลกันมากมีคนเดียวที่กูรู้สึกว่ามันจะอยู่ถึงวันที่กูตัดสินใจกลับไปดูปีเตอร์แจ็คสันอีกทีคือกาลาเดียนป่ะ
มีกาลาเดียนแล้วก็
มีซารอนนะอีกคนนึงอ่ะ
มีซาลอนต้องมี
ต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะแล้วก็มีไอตัวละครของฮิวโก้วิวิ่งที่ตอนนี้ผมนึกชื่อไม่ออกแฮะเอลรอน
อ้าวเหรอ
เอลรอนใช่
อ๋อ
มีเอลรอนด้วยก็อันนี้คุณอ้ำจะมีมุมมองตรงไหนแชร์ไหม
ประมาณนี้นะครับ2ตอนผมว่ายังไม่ได้อะไรมากมายเลย
อืม อือฮึ
ผมรู้สึกว่าเป็น2ตอนที่ยังมีความกักกักรู้สึกเริ่มได้กลิ่นคอนฟ lict ของตัวละครเอลกับตัวละคร
คนแคะ
คนแคระนิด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 คิดว่าน่าจะเป็นจากความไม่ค่อยไว้ใจใครของทางคนแคระด้วยนะครับแล้วก็เอลก็มีความไม่น่าไว้ใจเหมือนปกติของเอลนั่นแหละ
อ่าฮะ อืมถูก ใช่ค่อนข้างแบบเน้นการเมืองอะเนาะแบบมีคิดอะไรก็คิดเป็นในแง่ของการปกครองการเมืองก่อนส่วนมุมของผมนะครับอันนี้ก็คล้ายๆคุณอ้ำแต่ผมไม่ได้แบบอารมณ์แบบจับจดแบบต้องรู้ในทันทีว่าเอ๊ะใครวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้องนั่งมานั่ง search ผมไม่ได้รู้สึกไงคือผมเน้นปล่อยฟรีไปเพราะว่าอันนี้เราก็พูดในฐานะของคนที่ดู The Lord of the Rings ทั้ง3ภาคอาจจะมีเคยมีซ้ำสักรอบ2รอบอะไรอย่างนี้นะฮะส่วน The Hobbit เนี่ยก็โอ้โหรอบเดียวจบเลย <laughs> ไม่มีซ้ำเลยเพราะรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยกับการพยายามขยายยืดยาวของมันอะไรอย่างงี้ซึ่งพอเป็น
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
The Lord of the Rings ที่เป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้น 1,000 ปีเนี่ยตอนแรกอะถามว่าเรามีความคาดหวัง expectation มันจะต้องมีวิธีการที่หยิบโยงหรือการนำเรื่องราวสมัยปีเตอร์แจ็คสันมาพูดถึงอยู่ไหมก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะแล้วเอาจริงๆด้วยความที่เราเห็นในแง่ของงานตัวอย่างงานภาพงานอะไรต่อมีอะไรเฮ้ยมันก็มีความพยายามเก็บ detail ของความรู้สึกแบบปีเตอร์แจ็คสันเอาไว้อะนึกออกไหมมันทำให้เรามันยังแอบติดอยู่ตรงนี้ว่าเอ้ย
เชื่อมต่อได้เชื่อมต่อได้ดูแล้วเชื่อมต่อได้
มันน่าจะเชื่อมกันได้แหละมันมีวิธีการถ่ายภาพมันมีวิธีการเล่าเรื่องหรืออะไรสักอย่างในตัวอย่างที่เรารู้สึกคุ้นๆเคยๆใช้คำนี้แล้วกันแต่พอมาดูซีรีส์จริงๆอ่ะเอาจริงๆก็ผมใช้คำนี้นะคือมันเป็นวิธีการที่พยายามจะ moving on จากการเล่าเรื่องวิธีการแบบปีเตอร์แจ็คสัน
อืม
มาเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วนะครับแต่ภาพจากตัวอย่างมันมายังไงอ่ะแล้วพอมาเล่าอยู่ในบริบทของภาพยนตร์หรือซีรีส์ตัวเต็ม2ตอนแรกเนี่ยมันก็ยังอดรู้สึกไม่ได้แหละว่ามันก็ยังมีอารมณ์ถวิลหาให้เราอยู่บ้างบางๆอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ขณะเดียวกันมันก็พยายามคิดในแง่ของสิ่งที่เรียกว่าการตีความในอีกรูปแบบหนึ่งคือตอนนี้มันก็จะมีประเด็นเกิดขึ้นมาว่าโอเคเฮ้ยมันจะมีคนที่เป็นกลุ่มแฟนแท้ๆฉบับนวนิยายของ J.R.R. Tolkien ที่ค่อนข้างจะมีข้อค่อนขอดขึ้นมาแล้วว่าแบบเอ๊ะในแง่ตัวละครนี่มันความลิงก์ความ continue จากจะว่า continue ได้ไหมก็อาจจะใช่แหละแต่เป็นการ continue ย้อนกลับนี่ออกปะ
อืม
จากตัว The Lord of the Rings ซึ่งโอเคเอาพูดตรงๆคือถามว่าโดย ดราม่า The Lord of the Rings ที่เป็นฉบับภาพยนตร์ของปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยโดนไหมก็มี ผมมานั่งอ่านทีหลังก็เพิ่งพบว่าเอาจริงๆ มันก็มีกลุ่มแฟนที่เป็นคอนวนิยายบางคนที่ค่อนข้างตำหนิเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงในแง่ของมีดราม่าที่เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะในช่วงเวลานั้นน่ะเขาก็ค่อนข้างบอกว่าไอ้ปีเตอร์แจ็กสันเอาจริงๆเขาก็ไปปรับบริบทของ J.R.R. Tolkien ไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืมอืม
แต่คนอาจจะไม่ทันรู้สึกไงเพราะรู้สึกมัน flow มันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยในรูปแบบที่เขาเล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เถียงไม่ได้เพราะว่าฐานะที่เราไม่ใช่คนอ่านหนังสือไงนึกออกไหม
อืม อืม
ไม่อ่านนิยายมาก่อนแล้วเรามานั่งดูหนังเรารู้สึกเออหนังมันเพลินหนังมัน epic อะแต่พอมาคุยในแง่ของซีรีส์เนี่ยด้วยความที่เราก็โตมาในระดับหนึ่งแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็พยายามเปิดรับในมุมมองที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่คุณอ้ำว่าแหละมันจะเป็นความยักแย่ยักยันระหว่างสองทางก็คือทางแรกคือทางที่ว่าเราพยายามจะทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิม กับอีกทางหนึ่งคือทางที่ไม่อยากจะให้เขาเรียกว่าไม่ทำร้ายน้ำใจของแฟนกลุ่มดั้งเดิมที่เป็นคอหนังสมัยไตรภาคแรกมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็พยายามที่จะคงความรู้สึกนั้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นความที่ 2 ตอนแรกเนี่ยอาจจะยังจะเรียกว่า flow ได้เต็มปากไหมก็คงไม่ใช่ แต่ถามว่าวิธีการเล่าเรื่องอ่ะ
ปูเรื่องปูเรื่อง
เราเข้าใจไหมเราเข้าใจ
ไม่กูไม่เข้าใจ
เอาก็แล้วแต่แล้วกัน
กูไม่เข้าใจ
ไม่พอเข้าใจในบริบทที่มันพยายามปู <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน
เอ อ เออ
แต่ถามว่าเราเข้าใจระดับที่เราตอนนี้เราเดาเรื่องไปจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่100ตอนสุดท้ายได้ยังก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
ไม่เข้าใจ
แต่เอาไปว่าถ้าเกิดว่ากันโดยการปูเนี่ยเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะสร้าง relationship อะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่าง อันนี้ผมอาจจะพูดนิดนึงว่าถ้าเกิดเราเทียบกันกับสิ่งที่ทาง House of the Dragon ของ Game of
มันไปเทียบไม่ได้
มันเทียบไม่ได้แต่มันเป็นอะไรที่เห็นภาพชัดในแง่ของเขาเรียกว่าในแง่ของ
เออ
pace นึกออกไหม
อืมเทียบไม่ได้นั่นเขามีคือเขามีพื้นฐานของตัวไอ้
คือ
Game of Thrones อยู่แล้ว
ไม่คือ
แต่เรื่องนี้แม้ว่าเล่าย้อนหลังอ่ะแต่มันใช้
เออ
pace เดิมได้เพราะคนมันตามเรื่องทัน
เออ คืออย่างนี้ถ้าเกิดเอา
นะ
pace แบบเอาใจวัยรุ่นนะเอาพูดตรงๆอ่ะไอ้ House of the Dragon มันจะไปได้ดีกว่า แต่ขณะเดียวกันพอเป็น The Lord เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆกับคงลักษณะ pace แบบเดียวกับตอนที่เราดูสมัยไตรภาค
สำหรับกูกลับมองต่าง
ยังไง
กูกลับมองว่าเรื่องเนี้ยที่มันช้าเพราะมันมีรายละเอียดเยอะ
อือฮึ อ่า
หนังสือมันหนาเป็นปึกเลยแล้วก็คนที่เขียนหนังสือตาย
อือฮึ ไม่แต่อันนี้คือเรื่องราวที่มันเติมแต่ง
ถูกแต่แต่งยังไงก็ต้องยังอยู่ในหนังสืออยู่ดีซึ่งคนเขียนหนังสือตายแต่กับ
อ่า เออเออเออ
Game of Thrones เนี่ยคนเขียนหนังสือยังอยู่
อ่า
ดังนั้นเนี่ย
ข้อแตกต่างนั่นนึงอ่า
การจะขยับขยายการจะลด
อือฮึ
pace เพิ่ม pace อีกการที่จะเหลือแค่บางส่วนในเล่าเรื่องนี้ไม่เล่าเรื่องนี้
อือฮึ
มันมีการไปปรึกษากับคนเขียนหนังสือโดยตรง
อือฮึ
มันเลยทำให้ story มันแข็งแรงกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ในขณะเดียวกัน Lord of the Rings เนี่ยคนเขียนตาย
ต้องมโนด้วยอ่ะส่วนหนึ่ง
ต้องมโนต้องเดาใจด้วยแล้วก็อีกอย่างคือเขาไม่ต้องมโนเดาใจหรอกเขาต้องมานั่งวางโครงสร้างใหม่แต่ในขณะเดียวกันโครงสร้างเนี่ยเวลาคนที่มันไม่ได้เขียนเองเนี่ย
อ่า เออ อืม อืม
แล้วทำหนังเนี่ยกับคนที่ทำหนังแล้วมีนักเขียนที่เขียนหนังสือเรื่องนั้นน่ะนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย
อืม อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจอ่ะแต่
ดังนั้นมันทำให้
อ่า
EP 1 EP 2พยายามปูเนื้อเรื่อง
อืม อ่า
โดยที่พยายามทิ้งปมให้มันน่าสนใจไว้ตอนจบ
อืม โอเคแต่มันก็แลกมากับความรู้สึกจะรู้สึกซึมซึมง่วงๆนิดนึง นะฮะก็เลยพูดในฐานะของคนที่แบบว่าถ้าเกิดผมที่โตมากับ LOTR ทั้งผมและคุณอ้ำเนี่ยโอเคเราอาจจะรับในความรู้สึกแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะเดียวกันผมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่รู้สึกว่าแบบเจอ epic fantasy ที่ค่อนข้างเข้มข้นเล่าเรื่องเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึก ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่ค่อยโดนเส้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วแต่อันนี้เราไม่รู้เราอาจจะไปพูดแทนเขาไม่ได้
ก็พูดแทนเขาไม่ได้หรอกเพียงแต่อันนี้เราก็อาจจะเป็นการแชร์มุมมองส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ
เออมันมุมมองคุณคนเดียวดิ
ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นมุมมองที่ผมก็พูดมาจากการที่ดู
เนี่ยไหม
House of the Dragon นั่นแหละ
ผมอะไม่รู้ผมไม่รู้คุณคนเดียวอะคุณรู้เหรอ
ผมรู้ ผมรู้
ก็
ครับ
ไม่ได้ระทึกมากนะฮะไม่ได้เร้าใจมากแต่คิดว่าด้วยความเป็น
อ่าฮะ อืม
Lord of the Rings แล้วเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้คนเนี่ยยังตั้งตารอนะครับยังตั้งตาที่จะเสี่ยงภัยกับมันต่อไปใน
อืม
EP ต่อๆไปนะครับผมคิดอย่างนี้นะ
ใช่ก็ ใช่ๆผมก็คิดแบบเดียวคุณอ้ำแหละว่ามันอาจจะไม่ได้เร้าใจเรามากแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะตามมันต่อเพราะเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าการสร้างตัวละครกาลาเดียนในเวอร์ชั่น
มันจะไปจบยังไง ต้องเน้นเลยนะต้องเน้นเลยนะ
ดุเดือดเนี่ยถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเปิดมุมมองกาลาเดียนที่เป็นเวอร์ชั่นหญิงแกร่ง
หญิงแกร่ง
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงส่วนเรื่องดราม่าอะไรใดๆเรื่อง
มึงว่าป้าเคทแบลนเชตกูเหรอ
ไม่ได้ว่า
ป้ากูก็แกร่งอ่ะ
ก็แกร่ง ไม่แต่เราพูดในฐานะภาพจำ
มึงถ้ามึงพูดว่ากาเดียนเวอร์ชั่นแก่นเซียวก็โอเค
แก่นเซียวก็ได้ อ่ะ ส่วนเรื่องอ่ะอันนี้เราแวะนิดนึงส่วนเรื่องประเด็น anti woke เรื่อง bomber review ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน
Bomber รีวิว ไร้สาระอีก
bullshit เลย
ไร้ละ
nonsense อ่ะ
ข้ามเลยผมไม่รู้สึกเหี้ยเลยผิวสีผิวอะไรไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ไม่ติดคือผมรู้สึกว่าในแง่บริบทเท่าที่ดูไม่ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันคือแฟนตาซีอ่ะแล้วแฟนตาซีกูจะเอาอะไรอ่ะนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเอางี้ถ้าเกิดว่ากันเฉพาะ2ตอนแรกผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นการจั่วหัวที่ดีแหละแต่ถามว่าเราไปตั้งความคาดหวังไว้สูงมากขนาดนั้นได้ไหมก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่อ่ะผมรู้สึกว่าเอางี้เดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่าdirection ที่มันจะเดินต่อไปอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปจนกระทั่งไปถึงจบซีซั่นแรกอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิว
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
overall อีกทีหนึ่งละกันนะครับ
ครับตามนั้นนะครับ